สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมี สิพามาแกงหัวปลีใส่ปลาเนื้ออ่อนนะครับ หรือปลานางนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนใดเดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีเตรียมน้ำแช่หัวปลีเพื่อบ่ให้หัวปลีมันดำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำแล้วก็เติมบักน้ำบักนาวกับเกลือเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อแช่หัวปลีบ่ให้มันดำนะครับ แกงแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ บีบน้ำบักนาวใส่กับเกลือใส่แล้วเราก็คนให้มันเข้ากันแล้วก็เอาหัวปลีมาสับแช่ไว้นะครับ ประมาณจักสิบห้านาทีเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็สิเฮ็ดให้หัวปลีมันขาวจนพูนแกงแซ่บๆเลยนะครับพี่น้องบ่ดำนะครับเนาะ ส่วนเอ่อส่วนหัวปลีนั่นพ่อบ้านหุ่นหมีใส่แบบฝานเอาเด้อพี่น้องเด้อสับคือจั่งบักหุ่งนะครับฝานเอาเนาะพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีมักแบบเส้นน้อยๆแหน่จักหน่อยนะครับ เอาเรียบร้อยแล้วนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีแช่ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาตำในส่วนของเครื่องแกงเนาะพี่น้องเนาะสิเป็นในส่วนของพริกกับตะไคร้หั่นซอยเด้อพี่น้องมื้อนี้นะครับพ่อบ้านหุ่นหมีหั่นตะไคร้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจั่งสิได้แกงหอมๆเนาะพี่น้องเนาะตำหัวตะไคร้นะครับตำหัวตะไคร้กับพริกเรียบร้อยแล้วก็เอากระเทียมกับ หัวหอมแดงครับพี่น้องมาตำใส่นะครับเนาะ ตำใส่ให้มันละเอียดละเอียดเนาะพี่น้องนะครับ แล้วแล้วเราก็สิได้เอาขึ้นไป คั่วเนาะพี่น้องเนาะคั่วเครื่องแกงซะก่อนมันจั่งสิได้หอมๆนะครับพี่น้องเนาะ เราค้างหม้อแล้วก็เอาเครื่องแกงมาตักใส่แล้วก็คั่วให้มันหอมๆครับพี่น้องนะครับเปิดไฟอ่อนๆเด้ออย่าเปิดไฟแรงนะครับเครื่องแกงเราสิไหม้ก่อนมันสิบ่หอมเนาะพี่น้องเนาะใส่เครื่องแกงแล้วเปิดไฟแล้วหม้อร้อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะเราก็คั่วตั่วๆๆให้มันหอมๆครับพี่น้อง หอมแล้วแล้วเราก็เติมน้ำซั้นตั่วครับพี่น้องครับนะครับ เติมน้ำบ่ต้องหลายเนาะพี่น้องเนาะปลาเราตัวเดียว แกงใส่น้ำหลายโพดมันสิบ่แซ่บนะครับน้ำเดือดใส่เกลือไปจักหน่อยนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็เอาตัวปลามาลงตอนน้ำเดือดๆมันจั่งสิบ่คาวนะครับเนาะ น้ำเดือดดีแล้วปลาสุกแล้วเนาะพี่น้องพ่อบ้านหุ่นหมีสิเอาบักขามมาใส่จักหน่อยเพื่อให้ออกรสส้มแหน่จักหน่อยนะครับแล้วก็ตามด้วยหัวปลีที่เราแช่ไว้เนาะพี่น้องนะครับ ใส่หัวปลีลงไปแล้วก็ถิ้มไว้ท่าให้มันสุกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ หัวปลีสุกแล้วเราก็เอาในส่วนของต้นหอมนะครับที่หั่นซอยไว้มาใส่ครับพี่น้องนะครับ มักสั้นมักยาวก็แล้วแต่พี่น้องเลยนะครับเด้อนะครับ แล้วก็แตะๆให้ต้นหอมลงแหน่จักหน่อยอย่าคนแรงนะครับเดี๋ยวตัวปลามันสิม่วนโพดมันบ่แซ่บเนาะพี่น้องปลาเนื้ออ่อนมันสุกง่ายนะครับ ต้นหอมสุกแล้วเราก็เริ่มปรุงซั้นตั่วพี่น้องนะครับเนาะตาม เริ่มต้นด้วยนะครับน้ำปลาแดกครับพี่น้องน้ำปลาแดกปรุงต้มนะครับเนาะหนึ่งทัพพีนะครับ ตามด้วย ผงนัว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 ครับพี่น้องนะครับใส่ผงนัวไปแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับพี่น้องนะครับน้ำปลาให้มันหอมๆน้ำปลาแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ การปรุง อ่าเครื่องอ่าการปรุงแกงนะครับพี่น้องใส่น้ำปลาแหน่หน่อยให้มันหอมๆน้ำน้ำปลานะครับเนาะ เอาปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิใส่ในส่วนของใบผักอีตู่ซั่นตั่วครับ เอาใบผักอีตู่มาใส่แล้ว พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิชิมเนาะพี่น้องเนาะว่าแซ่บขนาดใดจั่งใดนะครับเนาะพี่น้อง แซ่บแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับง่ายๆเลยครับพี่น้อง แกงหัวปลีใส่ปลาเนื้ออ่อนหรือปลานางเฮานั่นเองนะครับเนาะ คลิปนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ